ชาดกห้าร้อยชาติ อรรถกถา ผันทนชาดก ว่าด้วยการผูกเวรของหมีและไม้ตะคร้อ ณ วันหนึ่ง พระศาสดาประทับอยู่ณฝั่งแม่น้ำโรหิณี ทรงเอ่ยถึงพระญาติ แล้วตรัสว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรทั้งหลาย จากนั้นพระองค์ได้ทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าให้ฟัง โดยมีใจความดังนี้ว่า ในอดีตกาล ในหิมวันตประเทศ มีต้นตะคร้อใหญ่ มีหมีตัวหนึ่ง เที่ยวหากินแล้วมานอนที่โคนต้นไม้ตะคร้อนั้นเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง มีลมพัดกิ่งไม้แห้งหักลง ตกถูกคอหมีที่กำลังนอนอย่างสบายอารมณ์ ขณะนั้นกิ่งไม้ทิ่มก็สะดุ้งตกใจ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีเวลาให้คิดมากเท่าไหร่นัก ด้วยอารมณ์ตกใจ เจ้าหมีก็ลุกขึ้นวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ออกไปจากบริเวณ เมื่อเวลาผ่านไปชั่วครู่ หมีตัวเดิมก็กลับมายังโคนต้นไม้อีกครั้ง แล้วเริ่มสำรวจว่าเมื่อเช้าที่ตนโดนนั้นคืออะไร หมีตัวนั้นพยายามมองหาต้นเหตุ แต่ก็หาไม่เจอ หรือว่าเป็นพวกราชสีห์หรือพยัคฆ์อื่นๆ แต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้ ความเป็นไปได้นั้นมีเพียงเทพยดาเท่านั้น ต้นไม้นี้ไม่อาจจะทนดูเรานอนได้ เอาเถิด คงได้รู้กัน พร้อมกับขู่ตะคอกรุกขเทวดาว่า สัตว์ตัวอื่นกินใบไม้ต้นไม้ของเจ้าเจ้ายังทนได้ ข้าแค่นอนเท่านั้น แค่นี้ก็ไม่ได้ รุกขเทวดางงกับความคิดของหมีป่า อะไรของเธอ ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย คิดไปเองทั้งนั้น ทั้งคู่ยืนเถียงกันไปมาจนหมีเอ่ยขึ้นว่า คอยดูนะ อีกสองสามวัน ข้าจะให้คนมาขุดต้นไม้ของเจ้าทั้งรากทั้งโคนเลย หลังจากทั้งสองทะเลาะกัน หมีป่าจึงปลีกตัวออกมา เที่ยวเสาะหาคนมาโค่นต้นไม้ จนกระทั่งวันหนึ่ง หมีป่าเดินวนไปวนมาหาคนที่กำลังจะมาตัดไม้ในป่า จนกระทั่งเจอเข้ากับชายสามคน ถือพร้าและขวาน ซึ่งกำลังสนทนากันเรื่องต้นไม้ หมีป่าได้ยินจึงเดินเข้าไปหากลุ่มคนทั้งสาม นายท่าน เสียงของหมีป่าเอ่ยขึ้น ชายหนุ่มเห็นหมีพูดได้ก็ตกใจพร้อมอุทานว่า ตั้งแต่พวกเราเกิดมาเพิ่งเคยเห็นหมีพูดได้ ช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆ ท่านมาตัดไม้ในป่าใช่ไหม ใช่ เราว่าจะทำรถคันใหม่ก็เลยเข้ามาที่นี่ งั้นเชิญตามเรามาเลย โอเค ชายทั้งสามเดินตามหมีเข้าไป จนกระทั่งถึงต้นตะคร้อใหญ่ เชิญตัดต้นไม้ต้นนี้ได้เลยท่าน จากนั้นหมีป่าก็เดินจากไป ขณะนั้นช่างไม้เตรียมตัวจะตัดต้นตะคร้อใหญ่ รุกขเทวดาเห็นเข้าก็รำพันออกมาว่า ความจริงเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มาผูกอาฆาตกันอย่างนั้นก็ไม่ได้การละ ขืนปล่อยไว้อย่างนี้ ไม่มีบ้านอยู่แน่ จึงจำแลงเป็นคนทำงานในป่าที่บังเอิญผ่านมาแล้วถามว่า ท่านได้ต้นไม้ที่เหมาะแล้วหรือ แล้วตัดไปทำอะไร อ๋อ พวกเราจะทำล้อรถ แล้วทำไมถึงมาเจอต้นไม้นี้ล่ะ หมีตัวหนึ่งบอกมา ดีแล้วที่หมีตัวนั้นบอก รถคงจะงามมากแน่ๆ ถ้าได้ไม้นี้ แต่เมื่อท่านลอกหนังคอหมีประมาณสี่นิ้ว แล้วเอาหนังนั้นมาหุ้มล้อรถ ดุจหุ้มด้วยแผ่นเหล็ก ล้อรถก็จะแข็งแรง พวกท่านสามารถขายได้ในราคาที่สูง ชายทั้งสามได้ยินดังนั้นก็ถามกลับในทันทีว่า แล้วอย่างนี้ เราได้หนังหมีมาจากไหนกันเล่า จะที่ไหนได้เล่า ก็ที่นำท่านมาไง ส่วนเรื่องต้นไม้ท่านไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่ายังไงก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้ อืม เป็นความคิดที่ดี โอเค งั้นเราไปหาหมีต้นนั้นกัน จากนั้นคนทั้งสามก็เดินออกตามหาและพูดว่า ให้ช่วยพาไปหาต้นไม้อีกต้นหนึ่งได้ไหม ได้สิ ผมยินดี จากนั้นหมีป่าก็เดินนำชายทั้งสามไป ถึงแล้ว ขณะที่กำลังเผลอ ขวานอันใหญ่ก็ฟันไปที่คอหมีทันที จากนั้นชายทั้งสามถลกหนัง กินเนื้อที่เหลือแล้วค่อยกลับไปตัดต้นไม้ เป็นอันว่ารุกขเทวดาจองเวรสำเร็จ พระศาสดาทรงถือเอายอดแห่งเทศนาด้วยพระนิพพาน ด้วยประการฉะนี้ พระราชาทั้งหลายทรงสดับธรรมกถาของพระองค์แล้ว ต่างก็ทรงสมัครสมานกันได้ พระศาสดาทรงนำธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า ก็แลเทวดาผู้สิงอยู่ในราวป่านั้น ฟังเรื่องราวนี้ในครั้งนั้น ก็คือเราตถาคตแล